กินแต่น้ำเปล่า 3 วัน แล้วก็กินน้ำมันมะกอกเพื่อขับน้ำดี อันเนี้ยทำไปทำไมมีประโยชน์อะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่ทำ water fasting 3 วัน แล้วก็ทำการกินน้ำมันมะกอกเพื่อขับพิษตับนะครับ ใครที่ร่างกายอักเสบบ่อยๆนะ มีผื่นคัน มีลมพิษมากๆนะครับ หรือแม้แต่คนที่ค่าตับสูง ค่าตับเกิน หรือเริ่มมีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ แม้แต่คนที่ใช้ร่างกายหนักๆ อยากฟื้นฟูร่างกาย อยากดูเด็กลงนะ ลองดูคลิปนี้ครับเผื่อจะได้ไอเดียในการดูแลสุขภาพเพิ่มเติม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กันด้วยนะ ส่วนใครที่ดูจบแล้วนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าดูแล้วได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ก็อดทนดูแล้วกันนะครับไปเริ่ม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่จะทำ water fasting 3 วัน แล้วก็ล้างพิษตับโดยการกินน้ำมันมะกอกนะครับ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนว่าไม่เหมาะสำหรับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาไปทำตามได้ ต้องศึกษามาก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากทำก็ทักมาถามกันก่อนก็ได้ จุดเริ่มต้นที่ผมต้องมาทำแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคือผมจะทำเดือนละครั้ง แต่ก็จะไอเรื่องล้างพิษตับเนี่ยจะไม่ได้ทำบ่อยนักนะครับ ก็จะทำแบบ 3 เดือนครั้งนะครับ จุดประสงค์ที่ทำเนี่ยก็เพื่อที่จะระบายของเสียออกจากร่างกายบ้าง แล้วก็กระตุ้นการฟื้นฟูของร่างกาย เวลาที่เรางดเว้นการเอาอาหารเข้ามาในร่างกายนะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาหนึ่งที่เขาเรียกว่า autophagy คือการที่ร่างกายของเรามันจะกินเซลล์ตัวเอง แล้วมันก็จะขับเซลล์ที่มันเสียๆเนี่ยออกมา โดยการที่ water fasting เนี่ยว่าง่ายๆก็คือเป็นการอดอาหารไม่กินอะไรเลย กินแต่น้ำเปล่า แต่ก็เสริมแร่ธาตุเข้าไปหน่อยในการที่กินน้ำ alkaline ก็คือเป็นน้ำที่ผสมกับมะนาว หรือว่าผสมเกลือชมพูเพื่อให้มันมีแร่ธาตุร่างกายจะไม่ได้ไม่อ่อนเพลีย การที่เรางดเว้นการเอาอาหารเข้ามาในร่างกายเลยเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยได้ฝึกมาก่อน มันจะเกิดอาการมึนหัวอ่อนเพลีย หน้ามืด เพราะคนกลุ่มนี้โดยพื้นฐานแล้วคือเราไม่ได้ฝึกให้ร่างกายดึงเอาพลังงานไขมันมาใช้ คนกลุ่มนี้คือคนที่คุ้นชินกับการที่ร่างกายดึงเอาน้ำตาลออกมาใช้ นั่นคือน้ำตาลจากอาหารที่กินไปกับ 2 คือเป็นกลุ่มคนที่ระบบย่อยอ่อนแอ เลือดน้อย สารอาหารไม่เพียงพอเป็นทุนอยู่แล้ว ฉะนั้นคนที่ไม่เคยฝึกในการทำ fasting มาก่อน คนที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อน ลำไส้แปรปรวน หรือแม้แต่ panic อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับแม่แนะนำให้ทำแบบนี้ อย่างถ้าเกิดใครที่แบบฉันเริ่มสุขภาพเริ่มโอเคแล้ว ระบบย่อยฉันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว อยากจะลองขับของเสียบ้าง คนที่แบบมีปัญหาเรื่องผื่นคันเป็นสะเก็ดเงินเป็นลมพิษผื่นเยอะๆหรือว่าคนที่แบบมีการอักเสบในร่างกายยากง่ายจังเลย ป่วยง่ายจังเลยอย่างเงี้ยอันดับแรกถ้าเกิดใครอยากทำนะครับให้เริ่มฝึก fasting วันละ1มื้อก่อนนะที่เขาเรียกชอบเรียกกันว่า86อ่ะก็คือให้ฝึกอดอาหารสักหนึ่งมื้อเพื่อให้ร่างกายได้เรียนรู้ในการที่จะดึงเอาไขมันมาใช้ หยุดเอาอาหาร ที่มันเป็นรูปแบบของพลังงานเข้ามา ให้ร่างกายได้ดึงพลังงานเก่าไปใช้ และถ้าเกิดให้ดีเนี่ยให้ฝึกทำ fasting ให้มันสอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตนาฬิกาของร่างกาย โดยที่ให้เริ่มกินมื้อเช้า กินมื้อกลางวัน แต่หลัง4โมงเย็นเนี่ยหยุดอาหารที่มันมีแคลอรี่ทุกชนิดเลย แม้แต่พวกน้ำอัดลมที่แม้จะศูนย์แคลก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำให้หยุดดื่มแต่น้ำเปล่า หรือว่าดื่มแต่ชาสมุนไพรที่มันไม่มีคาเฟอีน หรือว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีพลังงานเหล่านี้กินได้ คุณลองฝึกแบบนี้ ให้คุ้นชินสักประมาณ 2-3 เดือนก็ได้แล้วแต่ พอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มฝึกการทำ OMAD นะมีศัพท์ใหม่แหละ OMAD OMAD คือการ กินอาหารวันละหนึ่งมื้อ อย่างที่ผมทำเนี่ยผมกินอาหารวันละหนึ่งมื้อ ผมทำมาปีกว่าละกินอาหารวันละหนึ่งมื้อ แต่ทีนี้เนี่ยขอย้อนกลับไปที่ การ fasting ก่อน การ fasting เนี่ยความสำคัญไม่ได้มาอยู่ที่การอดอาหารนะ การอดอาหารใครก็ทำได้ แต่ความสำคัญคือคุณต้องให้ความสำคัญกับในมื้อที่กินนะครับ คุณต้องกินให้เพียงพอกับพลังงานที่ใช้ในแต่ละวัน และที่สำคัญคือคุณต้องดูแลคุณภาพด้วย แหล่งพลังงานมาจากไหน โปรตีนพอเปล่า พวกแป้งน้ำตาลเยอะเกินไปไหม พวกพืชผัก พวกไฟเบอร์อะไรต่างๆ ได้รับเพียงพอเปล่า ดูแลคุณภาพให้ดี ไขมันที่ดีสำคัญมากนะครับพอเราเริ่มฝึกการทำ fasting กิน 2 มื้อเนี่ย แล้วเรามาเริ่มกระโดดมาทำ OMAD การทำ OMAD เนี่ยเราแค่หามื้อหนึ่งอ่ะที่มันพอเหมาะของเรานะครับ จะมื้อไหนก็ได้ แต่กินในมื้อเดียว แต่ความหนักหน่วงของมันคือ ไอ้จากเดิมที่คุณแบ่งกิน 2 มื้อเนี่ย คุณต้องรวบให้มาอยู่ในมื้อเดียวและกินทีเดียว ฉะนั้นการที่เราจะทำ fasting หรือทำ OMAD หรือทำอะไรต่างๆ เหล่านี้ได้เนี่ย ระบบย่อยคุณต้องดี ซึ่งระบบย่อยมันจะสอดคล้องกับการใช้ร่างกายครับดังนั้นคนที่ทำ fasting เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำการฝึกออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ cardio หรือว่าการ weight training ไม่อยากให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อยากให้ทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป แต่ว่าจะโฟกัสที่ตรงไหนก็แล้วแต่คน ถ้าเกิดเราอยากเสริมความแข็งแรง อยากให้กล้ามเนื้อมันกระชับหน่อยก็ เน้นที่ weight training หน่อย ถ้าเกิดเราอยากเน้นในการ lean ไขมัน นะครับ การกระตุ้นการขับเหงื่อขับของเสีย ดูแลเรื่องหัวใจอยากให้หายใจดี หายใจอิ่ม ย่อยดีก็เน้นในเรื่องของ cardio แต่ทั้งสองอย่างให้ทำควบคู่กันนะ พอเวลามันใช้ร่างกายแล้วเนี่ยระบบย่อยมันจะเริ่มดีขึ้นนะพอระบบย่อยเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถโหลดอาหารในมื้อเดียวได้มากขึ้น ทีนี้เนี่ยในการที่เราจะโหลดอาหารแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะเพราะว่าในการที่เราจะกินอาหารเยอะๆที่มันเพียงพอสำหรับในทั้งวันเนี่ย ให้จบในมื้อเดียวเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง ขนาดนั้นนะแล้วมันจะรีบกินไม่ได้เพราะรีบกินมากเกินไปก็ย่อยไม่ดีอีกมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนั้นก็ลองจัดสรรเวลาดู แต่ว่าถ้าเกิดเราทำ OMAD ไม่ไหว เราสามารถทำเป็นกิน 2 มื้อได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่บังคับนะครับไม่จำเป็นต้องมากินมื้อเดียวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไอ้การที่เราฝึกกินมื้อเดียวเนี่ยมันจะทำให้การมาทำ water fasting หรือว่าการอดอาหารในทั้งวันเนี่ยมันง่ายดายมากขึ้นเพราะเราคุ้นชินอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราเริ่มฝึก OMAD กินวันละ1มื้อหรือว่าทำ fasting กิน2มื้อใดๆก็แล้วแต่นะครับพอฝึกมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราอยากลองของดูในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราลองสักวันหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นมาปึ้งเนี่ย ไม่ต้องกินอาหารอะไรเลยแต่น้ำเปล่าต้องกินนะน้ำต้องกินและต้องกินให้มากกว่าเดิมด้วยกินให้เพียงพอด้วยแล้วก็แนะนำว่าให้ผสมพวกแร่ธาตุพวกเกลือชมพูไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มัน ร่างกายไม่ช็อกมีแร่ธาตุในการดูแลเรื่องการไหลเวียนเลือดแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องแบบพอทำแบบนี้มาปุ๊บฉันไม่กล้าทำอะไรเลยใช้ชีวิตปกติเลยครับ เพราะเวลาผมทำ water fasting ผมก็ออกไปเดินไป cardio แต่ขออย่าออกกำลังกายที่มันหนักอย่างเช่นการ weight หนักๆหรือว่าการไปวิ่ง sprint วิ่งไกลๆเพราะถ้าเกิด heart rate มันสูงเกินนะ heart rate สูงเกินโซน3หรือว่าไปใช้ร่างกายจนร่างกล้ามเนื้อมันฉีกขาดอย่างการ weight หนักๆนะครับมันต้องมีการซ่อมแซมซ่อมเสริม แต่เราไม่ได้มีอาหารเข้ามาซ่อมแซมเนี่ย มันจะเกิดการอักเสบ กล้ามเนื้อจะสลายก็จะไม่ work สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราหยุดอาหารก็จริงแต่ว่าเรายังมีการเดินเนี่ยอย่างผมจะออกกำลังกายโดยการเดินชัน เพื่อกระตุ้น ให้ร่างกายเอาเรียนรู้การใช้ไขมันนะครับให้กระตุ้นเรื่องการไหลเวียนเลือดเลือดมันก็ยังไปเลี้ยงในทั่วร่างมันก็จะมีการฟื้นฟูเพราะเวลาเลือดมาเลี้ยงมันก็จะฟื้นฟูส่วนนั้น มันก็ทำให้ร่างกายยังใช้งานได้ปกติสำหรับบางคนอาจจะเพลียนิดนึงแต่ถ้าเกิดคนที่ฝึกมาสักระยะหนึ่งมันก็ปกติเลยครับการหิวมีไม่ปฏิเสธเลยมันจะหิวแล้วมันจะหายไปแล้วมันก็จะหิวอีกแล้วมันก็จะหายไปอีกซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่มองมันเป็นการเรียนรู้เนาะมันไม่ใช่เป็นการแค่ฝึกเพื่อร่างกายอย่างเดียวนะมันเป็นการฝึกจิตของเราด้วยเพื่อให้เห็นความตั้งอยู่ระดับไปเวลาที่ผมทำ water fasting คืออดอาหารเนี่ยผมจะโรคจิตจะชอบดูรายการทำอาหารเราจะได้เห็นนะเวลาที่มันมีความอยากขึ้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะว่าร่างกายมันหิวหรือมันเกิดเพราะจิตมันอยากและเมื่อเห็นเสร็จแล้วปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นต่อถ้าเกิดเราไม่ไปตอบสนองมันสุดท้ายพอมันเกิดโครกครากจริงมันมีความอยากจริงแต่ก็ดูมันไปเรื่อยๆดูแล้วก็ค่อยสังเกตร่างกายตัวเองความหิวก็หายไปทั้งที่เราก็ดูรายการอาหารอยู่มันเป็นแบบนั้นผมถือว่าเป็นข้อดีในการที่จะใช้ทั้งการฝึกกายและฝึกใจได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่ยัง ไม่ไหวก็อาจจะหลีกเลี่ยงพวกสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ก็ได้เพราะว่ายิ่งคุณไปอยู่ในแหล่งอาหารได้กลิ่นอาหารหรือว่าดูรายการอาหารคุณจะรู้สึกว่าท้องโครกครากแล้วมันจะกลายเป็นความทรมานซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ฝึกหายใจไม่ได้ฝึกจิตอะไรมาเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าโคตรทุกข์เลยกลายเป็นว่าพอจิตมันทุกข์ใจมันทุกข์กายมันก็จะไม่ฟื้นฟูอีกเพราะเราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้กายมันฟื้นฟูไงดังนั้นถ้าเกิดจิตเราเป็นแบบนี้ก็ค่อยๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนนะครับมันเป็นการทั้งฝึกกายและฝึกใจนะ พอเริ่มวันแรกที่จะทำ water fasting นะครับตอนเช้าตื่นมาเนี่ยจะกินน้ำอุ่นผสมมะนาวใส่เกลือชมพู ของเหล่านี้จะเป็นการกระตุ้นให้ตับทำงานได้ดีขึ้น และของเปรี้ยวๆพวกนี้นะมันจะช่วยทำให้น้ำดีของเราเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ช่วยสลายนิ่วในถุงน้ำดีหรือพวกของเสียที่มันตกตะกอนเนี่ยก็เตรียมพร้อมเขาเพื่อที่จะให้เขาขับออกมาตื่นเช้ามากินน้ำมะนาวเสร็จปั๊บนะครับผ่านไปสักประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยเราก็ทำกิจวัตรอะไรต่างๆนะผมก็จะกิน psyllium husk psyllium husk เนี่ยกินน้ำเยอะๆหน่อย จุดประสงค์คือเราไม่ได้งดเว้นเรางดเว้นเอาอาหารเข้าแล้วใช่ไหมเราเอา psyllium husk เนี่ยเหมือนเป็นตัวเป็นฟองน้ำมาขัดล้างผนังลำไส้ลำไส้ของเราต้องว่างโล่งเพราะถ้าเกิดลำไส้เราไม่ว่างโล่งนะครับมันจะมีของเสียที่มันตกค้างอยู่แล้วเนาะแล้วเวลาร่างกายมันขับของเสียมาหลังจากที่เราดีท็อกตับนะมันจะตกค้างตามผนังลำไส้ตามไอ้พวกของเสียพวกนี้ที่มันตกค้างอยู่แล้วพอของเสียมันตกค้างมาปุ๊บของเสียที่เราระบายออกมาเนี่ยมันจะมาก้อนใหญ่แล้วถ้าเกิดมันตกค้างนั่นเท่ากับว่ามันก็จะมีของเสียก้อนใหญ่อมอยู่ถ้าขับถ่ายออกไปไม่หมดของเสียก้อนใหญ่เหล่านี้จะวนกลับเข้าเลือดครับวนกลับเข้าเลือดสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะป่วยได้แล้วก็มีผื่นคันได้แค่นั้นลำไส้ต้องว่างโล่งนะผมก็เลยกิน psyllium husk พอกิน psyllium husk เสร็จปุ๊บในวันแรกนะในวันแรกถ้าเกิดเราแบบต้องการความกระชุ่มกระชวยเนี่ยสามารถดื่มกาแฟดำได้ในช่วงครึ่งวันแรกแต่ถ้าเกิดหลังจากครึ่งวันนะไม่แนะนำแล้วเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นตับและใช้พลังงานมากเกินไปอันนี้เราต้อง save พลังงานตับให้ได้มากที่สุดเลยนะฉะนั้นก็ถ้าเกิดอยากจะกินชาอุ่นๆที่ไม่มีแคลอรี่เอากินได้พอมาช่วงใกล้ๆเย็นเนี่ยให้เราดื่มน้ำมะนาว1แก้วน้ำมะนาวเนี่ยเป็นน้ำมะนาวแบบเพียวๆนะครับน้ำมะนาวเพียวๆแบบนี้1แก้วน้ำมะนาวบอกแล้วว่ามันจะช่วยสลายของเสียที่มันตกตะกอนในถุงน้ำดีก็ทำให้มันเตรียมพร้อมที่จะขับของเสียออกมาก่อนนอนกินทีพลา2แคปซูลกินขมิ้นชัน2แคปซูลเพื่อบำรุงตับแล้วก็เข้านอนไปพอตื่นมาวันที่2น้ำมะนาวเหมือนเดิมตัดเรื่อง psyllium husk กับกาแฟออกไปทุกอย่างทำเหมือนเดิมครับเพื่อเตรียมพร้อมในวันที่2เนี่ยต่อให้เราไม่ได้กินอะไรมาในวันแรกนะครับมันจะมีของเสียขับออกมามันจะขับถ่ายหลังจากกินมะนาวไปแล้วเนี่ยมันก็จะระบายของเสียออกมาอีกเราก็จะได้เห็นกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอีของเสียในร่างกายที่มันสะสมเนี่ยมันสะสมอยู่หลายวันนะนี่ขนาดหยุดอาหารมา2วันแล้วมันยังขับถ่ายมีของเสียออกมาเลยของผมก็เหมือนกันเนี่ยอย่างเมื่อเย็นเนี่ยก็มีขับถ่ายออกมาหลังจากที่กินน้ำมะนาวโอเคอันนี้จบไปวันที่2 detail วันแรกกับวันที่2ไม่ค่อยมีอะไรก็ทำตามนี้คราวนี้ความสำคัญคือวันสุดท้ายวันนี้แหละที่ผมทำเนี่ยตื่นเช้ามากินน้ำมะนาวเหมือนเดิมนะครับตื่นเช้ามากินน้ำมะนาวเหมือนเดิมแต่ว่าในช่วงระหว่างวันเนี่ยในช่วงครึ่งวันเนี่ยต้องดื่มน้ำให้ถี่และบ่อยหน่อยเพราะประเด็นคือพอหลังจาก4โมงเย็นเนี่ยจะต้องหยุดการดื่มน้ำเลยเพื่อให้น้ำดีมันเข้มข้นมากที่สุดไม่มีน้ำมาคอยเจือจางดื่มน้ำอุ่นผสมเกลือไปเรื่อยๆนะครับก็ดื่มให้มันถี่หน่อยดื่มบ่อยหน่อยนะครับพอถึง4โมงเย็นปั๊บนะครับถึง4โมงเย็นปั๊บ จะต้องมี option เสริมตัวหนึ่งเขาจะชื่อว่าดีเกลือดีเกลือลองไป search ดูนะคำว่าดีเกลือฝรั่งหรือว่าแมกนีเซียมซัลเฟตตัวแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยหรือว่าดีเกลือเนี่ยมันจะมีฤทธิ์หนึ่งในการที่จะกระตุ้นการทำงานของลำไส้ แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับสำหรับใครที่ท้องผูกนะท้องผูกถ่ายแข็งเนี่ยก็ใช้ดีเกลือได้ดีเกลือเป็นอีกหนึ่งในวิธีการระบายขับถ่ายนะครับก็ลองไป search กันดูก็ได้ดีเกลือฝรั่งนะครับแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับหรือว่า Epsom เขาเรียกว่า Epsom salt นะครับ ตัวดีเกลือเนี่ยนอกจากที่มันจะมีฤทธิ์ในการที่จะขับของเสียและระบายกระตุ้นการทำงานของลำไส้แล้วนะครับอีกจุดหนึ่งสำคัญเลยคือมันจะทำให้ท่อน้ำดีขยายตัว4โมงเย็นเนี่ยผมจะกินเกลือดีเกลือเนี่ย1ช้อนชาผสมกับน้ำอุ่น1แก้วเล็กๆดีเกลือมันจะขมมากนะรสชาติมันทุเรศมากฉะนั้นก็อย่าไป เอารสเอาชาติกับมันถ้าเกิดรู้สึกกินยากอาจจะบีบมะนาวไปหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหาก็กินไปตอน4โมงเย็นหลังจากนั้นก็ต้องไม่กินอะไรเลยรวมถึงน้ำเปล่าด้วยแล้วก็จะมากินดีเกลืออีกแก้วหนึ่งตอน6โมงเพื่อกระตุ้นให้ท่อน้ำดีมันเปิดแล้วก็จะมาเนี่ยช่วง4ทุ่มเนี่ยช่วง4ทุ่มจะเป็นช่วงเวลาของการที่จะกินน้ำมันมะกอกเพื่อขับพิษหลักการเป็นแบบนี้ครับร่างกายของเราเนี่ยเวลามันมีของเสียอมอยู่นะของเสียต่างๆในเลือดเนี่ยนะครับมันก็จะไปอมอยู่ตามน้ำเหลืองนะอมอยู่ตามน้ำเหลืองมันก็คือพวกเม็ดเลือดขาวที่มันคอยกำจัดป้องกันของเสียเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายของเราก็จะเอาของเสียไม่ว่าจะเป็นน้ำดีน้ำเหลืองของเสียสารพิษสารเคมีตกค้างหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งสกปรกเนี่ยมาลงที่ตับครับตับจะเป็นคนคัดแยกของเสียที่มันละลายในน้ำเขาจะปล่อยให้ไตทำงานจ่ายไปที่ไตก็จะฉี่ออกแต่ของเสียที่ละลายในไขมันหรือของเสียที่เป็นพวกสารเคมีหรือพวกน้ำเหลืองพวกอะไรพวกนี้เขาจะเอามาทิ้งในถุงน้ำดีและนั่นจะเป็นเหตุที่ถ้าเกิดว่าคนที่น้ำดีไม่มีคุณภาพตับอ่อนแอเนี่ยอีพวกของเสียพวกนี้มันจะตกตะกอนเป็นก้อนนั่นคือเป็นสาเหตุของนิ่วในถุงน้ำดีนั่นเองดังนั้นไอสิ่งที่ผมให้ทำใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการที่จะกินน้ำมะนาวก็ดีหรือว่าการที่กินดีเกลือก็ดีจุดประสงค์คือเราต้องการให้น้ำดีมันมีคุณภาพไปสลายการก่อตัวของอีพวกของเสียที่มันตกตะกอนในถุงน้ำดีและท่อมันก็เปิดว่างพร้อมที่จะเคลียร์ออกทีนี้เนี่ยในการที่ร่างกายของเราจะเอาน้ำดีออกมาใช้นะครับน้ำดีของเราจะใช้ในการย่อยไขมันดังนั้นถ้าเกิดเรากินผักกินอะไรพวกนี้ร่างกายมันจะไม่ค่อยขับน้ำดีมันมีไขมันเราเลยต้องเอาไขมันเข้าไปนั่นก็คือน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin จะเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าเกิดศาสตร์อายุรเวทโบราณเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นนะอย่างที่ผมกินเนี่ยผมจะกินน้ำมันมะกอกเนี่ย100 ml เวลาเรากินน้ำมันมะกอกในปริมาณที่เยอะขนาดนี้โอ้โหร่างกายมันได้รับพลังงานในรูปแบบของไขมันมาเยอะขนาดนี้แล้วมันต้องย่อยอ่ะน้ำดีมันจะถูกกระหน่ำรวบรวมเพื่อมาย่อยอีพวกนี้ให้หมดฉะนั้นเราเลยต้องพยายามรวบรวมน้ำดีให้มีคุณภาพโดยการที่ water fasting ไงเพราะมันไม่มีอาหารอื่นๆมารบกวนใช่ไหมทำให้น้ำดีต้องออกมาใช้เนี่ยในช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำดีเนี่ยเข้มข้นมากเพราะไม่ได้ถูกออกมาใช้ในขณะที่เราก็มีการเดินออกกำลังกายเลือดไหลเวียนหมุนมากรองที่ตับมันก็เอาของเสียมาทิ้งระดมของเสียมาทิ้งแล้วเราก็ไม่ได้เอาของเสียเข้ามาเนี่ยของเสียก็จะเข้ามาทิ้งในถุงน้ำดีมากๆครับพอเวลาเรากินน้ำมันมะกอกเข้าไปมาปุ๊บไขมันมาเยอะจัดเลยท่อน้ำดีเปิดครับมันจะเอาอีพวกน้ำดีที่มันตกค้างรวมไปถึงพวกของเสียที่มันที่ตับกำจัดมาเนี่ยพรวดออกมาเพื่อที่จะมาย่อยไขมันแต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีมะนาวควบคู่ด้วย จริงๆแล้วไม่ใช่มะนาวอย่างเดียวจะเป็นของเปรี้ยวก็ได้จะเป็นน้ำแอปเปิลเขียวก็ได้จะเป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้พวกของเปรี้ยวพวกนี้มันจะเป็นเหมือน emulsifier นะเป็น emulsifier เป็นตัวประสานในการที่จะช่วยทำให้ไขมันของเรามันแตกตัวแล้วก็ผสมผสานกับน้ำดีได้มากขึ้นซึ่งเวลากินเนี่ยผมก็จะกินน้ำมันมะกอกแบบเพียวๆเนี่ย100 ml แล้วก็กินน้ำมะนาวหรือว่าน้ำเปรี้ยวเนี่ยในปริมาณที่เท่ากันกินไปเลยนะครับ พอหลังจากกินไปแล้วเนี่ยพอผมอธิบายเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะกินให้ดูพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องไปนอนพักเลยนะครับเพราะว่าในช่วงระหว่างเนี้ยตับจะใช้พลังงานเยอะมากเราก็ต้องพยายาม save เขา พอหลังจากกินไปแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้นอนตะแคงทางด้านขวา30นาทีถึง1ชั่วโมงเวลาเราตะแคงขวาเนี่ยมันจะกระเพาะของเราเนี่ยมันจะเป็นแอ่งท้องช้างเนาะของพวกนี้มันจะมารวมอยู่ตรงนี้มันจะทำปฏิกิริยาให้จบก่อนที่เหลือเนี่ยอีพวกน้ำมันน้ำดีน้ำมะนาวมันเริ่มผสมผสมกันแล้วเดี๋ยวมันก็เริ่มย่อยดูดซึมอะไรไปต่างๆใช่ไหมแล้วก็เข้านอนเร็วหน่อยกินน้ำมะนาวกินน้ำมันมะกอกแต่ว่าอย่ากินน้ำเปล่าเพราะมันจะไปรบกวนการทำปฏิกิริยาถ้าเกิดว่ามันกินน้ำมะนาวไปหรือกินไอ้พวกนี้ไปแล้วมันรู้สึกแบบเข็ดฟันระคายฟันอย่างเงี้ยให้บ้วนปากเอาถ้ารู้สึกว่ามันเคืองๆปากนะก็ให้เอาเบกกิ้งโซดาผสมน้ำแล้วก็อมกลั้วปากกลั้วคอแล้วก็บ้วนทิ้งไปอย่ากินน้ำอันนี้คือจบในวันที่ล้างพิษตับนี่คือกระบวนการล้างพิษตับทีนี้เนี่ยพอช่วงเวลาเช้ามืดหรือว่าบางคนอาจจะเช้าก็แล้วแต่นะครับมันจะปวดถ่ายเหมือนปวดถ่ายท้องเสียเลยไม่ต้องตกใจแล้วเวลาถ่ายออกมานะบางทีมันจะมีตะกอนเหลืองแกมเขียวหรืออาจจะดำหรืออะไรแล้วแต่ครับขึ้นอยู่กับของเสียที่มันสะสมจะออกมาครับก็ดูแล้วก็เข้าใจว่านี่คือของเสียที่สะสมในร่างกายไม่ต้องตกใจอาจจะมี after effect อาจจะถ่ายมาอีกสัก 2-3 รอบไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติพอเราตื่นเช้ามาขับถ่ายเรียบร้อยแล้วตื่นเช้ามาเหมือนเดิมครับดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวก่อน1แก้วไปยืดเส้นยืดสายนวดท้องเดินตากแดดเดินสักพักหนึ่งอาจจะมีการขับถ่ายอะไรอีกบ้างแล้วแต่เลยคราวนี้เวลาถึงการที่จะกินอาหารมื้อแรกละการที่ระบบย่อยของเราไม่ได้ทำงานมาเลยนะ3วันนะครับมาถึงมาปุ๊บกูสวาปามกินชาบูกินหมูย่างกินอะไรทิพหายครับระบบย่อยพังครับฉะนั้นอันดับแรกเลยเราต้องกระตุ้นระบบย่อยก่อนก็คือให้ทำเป็นซุปอย่างเนี้ยเมื่อช่วงเย็นผมก็ทำเคี่ยวซุปไปแล้วให้ทำเป็นซุปกระดูกนะครับในส่วนประกอบของผมคือผมก็ใช้กระดูกเล้งนะใช้กระดูกเล้ง2โลกว่าๆหอมใหญ่รากผักชีกระเทียมพริกไทยดำต้นหอม ใส่เกลือทะเลเข้าไปในการให้มันแบบอูมามินิดนึงไม่ได้แบบเอาให้เค็มนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ชิมรสเหมือนกันก็แค่เวลาเราเติมเกลือเข้าไปเนี่ยมันจะดึงเอาสารอูมามิออกมาใส่ Apple Cider Vinegar ไปนิดนึง Apple Cider Vinegar เนี่ยจะช่วยทำให้อนุมูลของโปรตีนแตกตัวแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้นเนี่ยก็ผมมีหม้อแรงดันเนาะผมก็ตุ๋นไป1ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันก็พักไปพอตื่นเช้ามาใช่ไหม อาหารมื้อแรกให้เป็นซุปก่อน ต้องเอาซุปเอาของอุ่นๆ อย่างเงี้ยที่มันแบบดูดซึมได้นะให้เอาซุปมาผสมเกลือเนี่ยอนุมูลโปรตีน มีแร่ธาตุมีอะไรต่างๆที่ร่างกายมันดูดซึมได้ง่ายเนาะกินเข้าไปก่อนครับ ถ้าเกิดใครที่แบบอดอาหารมาแล้วได้กินซุปถ้วยแรกนะโอ้โหคุณจะรู้สึกแบบร่างกายมันสั่นสะท้านอ่ะมันจะมีความแบบสั่นไหวในอกอ่ะเหมือนกับที่เขาบอกว่ามีเวลาคนมีความรักจะมีผีเสื้อมันจะบินอยู่ในอกเนี่ยแหละมันคือความปิติของร่างกายแล้วผมอยากจะให้ลองจำ moment นี้ให้ดีนะครับไอ้สิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่ร่างกายเขาชอบแล้วเขาปิติเขาอาจขาดอาหารมาหลายวันพอเขาได้รับอาหารที่เขาแบบดูดซึมได้ง่ายต่อให้มันจะเป็นซุปที่มันแบบมีแค่เกลือแล้วก็กระดูกแต่มันทำให้ร่างกายมีความสุขมากเลยแล้วหลังจากนี้จำความรู้สึกนี้ไว้ถ้าเกิดเราไปทำอะไรกินอะไรแล้วร่างกายมีความรู้สึกเนี้ยนั่นแหละร่างกายชอบให้จำไว้เราก็กินซุปไปอาจจะกินซุปถ้วยหนึ่งก่อน นะครับพอมันเริ่ม warm อุ่นๆแล้วนะครับในทั้งวันนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่ากินซุปแล้วมันไม่อิ่มนะครับให้มากินของอ่อนๆอย่างเช่นเอาข้าวกล้องมาต้มกับซุปเนี่ยให้มันเป็นแบบนิ่มๆเลยนะนิ่มๆเลยก็กินของพวกนี้ไปแล้วก็กินโปรไบโอติกสิ่งเหล่านี้นะครับ1เราเอาพวก ซุปที่มันดูดซึมได้ง่ายเข้าไปก่อนใช่ไหมเป็นสารอาหารร่างกายเริ่มกระชุ่มกระชวยใช่ไหม อีพวกของอ่อนๆพวกนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างพวกกลุ่มข้าวนะครับกลุ่มข้าวหรือกลุ่มถั่วก็จะเป็นถั่วตุ๋นก็ได้นะจะเป็นถั่วตุ๋นก็ได้จะเป็นข้าวต้มก็ได้เหล่านี้มันจะเป็นเหมือนไฟเบอร์ที่เป็นเส้นใยคอยมาดูแลเรื่องลำไส้ของเราเพราะลำไส้ของเรามันว่างโล่งมากแล้วเราก็กินโปรไบโอติกเข้าไปมีอาหารไฟเบอร์มีโปรไบโอติกโปรไบโอติกกับไฟเบอร์จะช่วยกันสร้างเมือกเคลือบขึ้นมาใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วในทั้งวันนี้ก็พยายามกินของที่มันอ่อนๆอย่างเช่นอย่างที่ผมจะกินพวกนี้นะครับผมก็จะกินเป็นมีวันมันหวานนึ่งฟักทองนึ่งนะมีข้าวกล้องต้มไข่ลวกกับนัตโตะเนี่ยตัวของดีเลยไอ้ที่ผมบอกว่าเติมโปรไบโอติกเนี่ยเติมด้วยนัตโตะนะนัตโตะกับไข่เนี่ยทั้งวันกินแบบนี้ในวันแรกเพื่อฟื้นฟูลำไส้พอเวลาวันแรกฟื้นฟูลำไส้นะครับวันต่อมาแนะนำให้กินอาหารที่มันยังไม่ต้องใช้กำลังย่อยมากอย่างเช่นแผนที่ผมวางไว้คือพอหลังจากพรุ่งนี้ไปที่มันเป็นวันแรกหลังจากล้างตับใช่ไหม พอวันต่อมาเนี่ย3วันนะครับผมจะกินเป็นเหมือนชาบูแต่ชาบูสไตล์ของผมก็คือใช้ซุปที่ทำไว้เนี่ยแหละนะแล้วก็ เน้นผักอยากกินผักอะไรกินผักใส่ผักไปแล้วก็เนื้อสัตว์ใช้เป็นเนื้อปลาเท่านั้นเลยส่วนไอ้เครื่องจิ้มผมก็ใช้เป็นปองสึปองสึก็ง่ายๆครับก็แค่เอาโชยุธรรมชาติบีบมะนาวใส่จบเลยเนี่ยจะกินแบบนี้3วันพอหลังจากนั้นแหละกลับมาใช้ชีวิตปกติในช่วงระหว่างนี้เราจะเจอได้เลยว่านอนหลับได้ดีขึ้นใครที่มีปัญหาผื่นคันผมมั่นใจเลยหายใครที่ค่าตับสูงค่าตับเกินตามการทดลองนะครับกว่า 90% ค่าตับสูง SGOT SGPT สูง พอทำแบบนี้มาปุ๊บหลังจากทำเสร็จค่าตับลดลงทันทีเพราะมันได้รับการฟื้นฟูการขับของเสียอย่างดีใครที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีในแบบระดับอ่อนๆนะนิ่วหายใครที่นอนหลับยากใครที่ไม่ค่อยมีแรงและมีแรงมากขึ้นใครที่ลำไส้ไม่ค่อยดีปรับสมดุลเนี่ย clear cut ชัดเจนอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมทำก็คือเพื่อฟื้นฟูร่างกายกระตุ้นการ healing ของร่างกายขับเซลล์เสียใหม่กระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ที่มันดีขึ้นลดภาระของตับที่มันไม่จำเป็นลงหลังจากที่ไปกระหน่ำใช้ชีวิตในช่วงสงกรานต์มาแต่อย่างที่บอกสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าเอะอะเราจะมาทำเลยนะต้องมีการฝึกเรียนรู้เข้าใจร่างกายตัวเองให้มากพอก่อนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตับผื่นคันปัญหาเรื่องระบบย่อยด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะลองล้างพิษตับดูมันมีวิธีนะมันมีวิธีอยู่แต่ว่าผมก็จะไม่ขออธิบายตรงนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ยังมีปัญหาในส่วนต่างๆของร่างกายอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดอยากทำจริงๆทักมาปรึกษาก่อนก็ได้เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้มีขายยาอะไรอยู่แล้ว ผมแนะนำให้ฟรีช่วยๆกันแต่ถ้าเกิดใครที่ร่างกายปกติระบบย่อยดีแล้วแต่ยังมีปัญหาเรื่องผื่นคันหรืออะไรต่างๆนะครับอยากจะลองทำดูเริ่มจาก fasting ก่อนถ้า fasting ได้รอดลองทำตามที่ผมบอกดูนะแต่ที่สำคัญคือต้องหมั่นมอนิเตอร์สังเกตร่างกายนะครับถ้ามันมีอาการแบบเริ่มตัวชามึนหัวจะเป็นลมอะไรแบบนี้เฮ้ยหยุดเลยร่างกายยังไม่พร้อมนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนน้ำมันมะกอกกับน้ำมะนาวอันนี้น้ำมันมะกอกนะเห็นไหมน้ำมันมะกอก100 ml นะครับเดี๋ยวผมจะกินน้ำมันมะกอกเข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำมันด้วยน้ำมะนาว ในสูตรดั้งเดิมนะเขาก็จะให้กินน้ำมันมะกอกผสมน้ำมะนาวเนี่ยเขย่าเขย่าพร้อมกันเลยแล้วก็กินนะครับแต่ของผมเนี่ย สุดท้ายแล้วกินเข้าไปเดี๋ยวมันก็ไปย่อยในกระเพาะอยู่ดีแล้วก็การกินน้ำมันกินน้ำมะนาวตบตูดเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยล้างปากด้วยก็จะกินง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันมะกอกมันก็ไม่ใช่ของที่มันรสชาติไม่ได้อภิรมย์สักเท่าไหร่นะครับอ่ะมาเดี๋ยวกินให้ดูอันนี้น้ำมันมะกอกนะ ตามด้วยน้ำมันตามด้วยน้ำมะนาว เป็นอันเสร็จกิจ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอหลังจากนี้เนี่ย ก็จะไปล้างปากแล้วเดี๋ยวก็จะไปนอนแล้ว นะครับก็ พรุ่งนี้ ก็จะเป็นตามสเต็ปตามที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะใครที่อยากจะทำแต่มีอาการเจ็บป่วยไข้อะไรอยู่นะก็ศึกษาก่อนอย่าเพิ่งไปผีผามทำแต่ถ้าเกิดใครที่ลองทำ IF มาสักระยะหนึ่งแล้วอยากจะลองทำดูทำได้เลย นะครับดี นะ โอเค เนี่ย ข้อเสียของมันคือ เข็ดฟัน เนี่ยเดี๋ยวต้องไปรีบไปล้างปากนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวฟันมันกร่อนฟันมันสึกนะโอเคก็วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน